สวัสดีครับผมพีนะครับจากช่องตามผมลงทุนคริปโตครับก็วันนี้เดี๋ยวมาพบกันเช่นเคยกับหัวข้อเทคนิควิเคราะห์กราฟประจำวันนะวันนี้จะมาพูดถึงในส่วนของตัวเหรียญของตัว Dogecoin นะว่ามีมุมมองแล้วก็ไอเดียในการเทรดยังไงบ้างนะหลังจากที่เราอัปเดตกันไปก็คือเมื่อสองสัปดาห์ก่อนนะราคาก็ ยังลงมาต่อเนื่องนะครับ ก็ลงมาในโซนแนวรับที่ให้ไว้แล้วก็มีดีขึ้นมาบ้างแล้วก็หลุดโซนแนวรับที่ให้ไว้ตอนนี้ก็ ราคามีการทำ low ใหม่ครับเดี๋ยวไปดูกันว่าแนวไหนมีโอกาสที่จะ rebound ได้ครับ ประมาณนี้ สำหรับใครที่ชื่นชอบคลิปวิดีโอนี้ก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด Subscribe นะเป็นกำลังใจให้กันด้วยนะครับ ก็เดี๋ยวขออนุญาตแจ้งประชาสัมพันธ์นิดนึงนะครับสำหรับใครที่สนใจในส่วนของการเปิดบัญชีเทรดเข้าร่วมกลุ่มเพื่อรับแผนหรือมุมมองในการเทรดนะครับของตัวเหรียญคริปโตหรือว่าทองคำก็สามารถคลิกตรงลิงก์ตรงนี้ได้ครับกดคำว่าแสดงเพิ่มเติมตรงนี้นะครับก็จะมี เนื้อหาเพิ่มขึ้นมาก็จะมีสำหรับลูกค้าที่ไม่เคยมีบัญชีอยู่ก็เปิดตรงนี้ได้ครับ สำหรับใครที่สนใจในเรื่องของ ในส่วนของคลาสเรียนพื้นฐานนะครับสำหรับมือใหม่อยากจะเรียนรู้เพิ่มเติมนะครับจะได้มีความเข้าใจมากขึ้นก็สามารถสมัครแอดไลน์เข้ามาสอบถามได้นะครับเราจะได้พูดคุยกันเข้าใจง่ายมากขึ้นนะครับ ประมาณนี้ แล้วก็เดี๋ยว เราไปดูกราฟกันเลยครับ ในส่วนของตัว Dogecoin นะพอเราเปิดกราฟมาดู นะครับในส่วนของ Time Frame Week เนี่ยราคาราคาก็ยังลงมาอย่างต่อเนื่องนะตอนนี้เป็นการออกข้างนะครับออกข้าง มาสักพักแล้ว นะครับ แล้วก็ในเรื่องของคลื่นที่เรานับกันนะตัวนี้เหมือนกับอาจจะเป็นการฟอร์มตัวอยู่เพื่อ การดีดอีกรอบหนึ่งหรือเปล่าหรือว่าเป็นการลงเดี๋ยวเราค่อยไปลงรายละเอียดกันอีกทีหนึ่งนะครับ ทีนี้พอเรากลับมาดูที่ Time Frame Day นะครับ Time Frame Day นะครับชุดชุดตรงนี้นะครับที่เป็นชุดที่มีการลงมาจาก High ตรงนี้ลงมาตรงนี้ราคาก็ อันนี้ก็ยังมีการทำโลใหม่นะแต่ว่ายังไม่ได้หลุดโลเก่าตรงนี้นะครับก็ ถือว่ายังแข็งแรงอยู่นะครับถ้าเทียบกับเหรียญอย่าง เอ ดี เอ เนี่ย เอ ดี เอ ทำโลใหม่ไปเรื่อยๆแล้วแต่ว่า Dogecoin หรือว่า Bitcoin Ethereum Binance Coin เหรียญอื่นพวกนี้ที่ผมเคยวิเคราะห์ไปเนี่ยยังไม่มีการหลุดโลใหม่นะครับมีแค่ เอ ดี เอ เหรียญเดียวแล้วที่หลุด โลใหม่ไปแล้วเพราะฉะนั้นก็ถือว่ายังมีลุ้นรอบของการเด้งได้อยู่นะครับรอบของการเด้งได้อยู่ เพราะฉะนั้นพอเรามาดูในเรื่องของ indicator ประกอบแล้วแล้วก็ เทคนิคที่ผมใช้ก็คือในส่วนของ การดูรอบนะครับพอเรามาดูรอบของ Sto ตอนนี้ Sto เนี่ยมันมัน ตอนตอนนี้กราฟต้องบอกว่า Dogecoin ยังบางครั้งก็ดูมองค่อนข้างยากนะการอ่านกราฟเนี่ยยังดูค่อนข้างยากว่า มันจะเอายังไงแน่ครับดูตอนนี้ก็ยังดูดูยากครับ อย่างชุดนี้นะล่าสุดอ่า Sto ไม่แน่ใจว่าตัวนี้มันเคลียร์ๆก็ อาจจะถือว่า oversold ก่อนก็ได้เพราะฉะนั้นก็มีโอกาสที่จะลงมา oversold นะครับแต่ว่าตอนนี้ ราคามันหลุด low นะครับราคามันหลุด low เพราะฉะนั้นถ้าใครจะเล่นรอบ rebound รอบเด้งของ Day Overbought เนี่ยตอนเนี้ยถ้าราคาย่อมาแล้วไม่หลุดแถวๆโซนเนี้ยอาจจะหาจังหวะในการเข้าและเล่นรอบเด้งได้นะครับส่วนจะเด้งให้แค่ไหนเดี๋ยวเราค่อยไปดูกันอีกทีหนึ่งนะครับตอนนี้ส่วนตัวมองว่า ราคามีโอกาสที่จะย่อลงต่อแล้วแต่ว่าเราจะมาหาจังหวะในการย่อเล่นรอบเด้งกันนะครับเด้งเด้งให้แค่ไหนเดี๋ยวเราไปดูว่าตลาดจะให้ประมาณไหนนะครับ ประมาณนี้ เพราะฉะนั้นถ้าดูหลักตอนนี้ day ก็ยังบอกบอกว่าเป็นขาลงที่ยังได้เปรียบแท่งเทียนกลับตัวของ day เพราะว่าต้องเบรกตรงแท่งไหนที่เราเคยพูดเรียนกันไป ต้องเบรกแท่งนี้ ซึ่งตอนนี้อ่ะมันปิดแค่ไส้เทียนนะครับไส้เทียนที่มันปิด แต่ว่าตัวเนื้อเทียนยังยังไม่ได้ปิดมันบ่งบอกว่ามันเป็นการ การกลับตัวที่ค่อนข้างอ่อนแรงนะส่วนตัวให้น้ำหนักว่า รอย่อแล้วค่อยเข้าน่าจะดีกว่านะครับเพื่อลุ้นเล่นรอบ Day Overbought แต่ว่าตอนนี้ พอเราไปดูในส่วนของ Time Frame สี่ชั่วโมง นะครับ ในส่วนของตัว Time Frame Day ก็มี Divergence นะครับชุดเนี้ย ตรงนี้ราคาทำ low แต่ว่า อาร์ เอส ไอ มีบูไดก็มีลุ้นที่จะจะเล่นรอบเด้งได้เหมือนกันเพราะฉะนั้นเดี๋ยวเราไปดูว่ามันจะย่อได้ถึงไหนนะครับพอเรามาดูสี่ชั่วโมงต่อ สี่ชั่วโมงตอนเนี้ยอ่ากราฟ sideway อยู่ตรงนี้ซาสักพักแล้วนะครับสักพักแล้วแต่ว่าที่ที่น่าสนใจคือสี่ชั่วโมงเนี่ย ยังไม่ได้ลง oversold สักทีหนึ่งนะครับถ้าจะให้ให้การเทรดรอบนี้มันง่ายนะ ชุดนี้ก็ควรจะย่อลงมาก่อนนะแล้วถ้าย่อให้ดีคือย่อยก low เนี่ยแล้วก็สี่ชั่วโมงลงมา oversold นะครับ แล้วมีแท่งกลับตัวอาจจะเล่นรอบเด้งนะครับของหนึ่งชั่วโมงหรือว่าสี่ชั่วโมงนะครับหรือว่า day ด้วยเพราะฉะนั้นส่วนตัวเนี่ยมองว่าถ้ามีการเบรกกรอบนี้นะครับแล้วย่อลงมาเนี่ย อาจหาจังหวะในการเข้าเล่นหน้า buy นะครับเพื่อเล่นรอบเด้งนะครับแต่ต้องย้ำว่าเป็นการสวนเทรนนะแต่ถ้าดีดขึ้นมาก่อนเนี่ยเดี๋ยวเราไปดูว่า เราจะหาจังหวะ sell เพื่อเล่นรอบ รอบย่อลงมาตรงนี้ได้หรือเปล่านะครับ ประมาณนี้สี่ชั่วโมง สี่ชั่วโมงลุ้นให้มันลงมา oversold นะครับ ซึ่งอาจจะลงมาอยู่ตรงนี้แล้วยกก็ได้หรือว่าพวดลงมาตรงนี้ก็ได้อันนี้เดี๋ยวเรา ไปดูหนึ่งชั่วโมง ทีนี้พอเรามาดูกราฟหนึ่งชั่วโมงเนี่ยกรอบที่ผมทำไว้ก็คือ low เดิมตัวนี้เป็นโซนที่มีระยะนะก็คือ ศูนย์จุด ศูนย์ห้าห้าศูนย์แปด ถ้าเป็นโซนที่มีระยะเพราะฉะนั้น ตัว Dogecoin จะมีแนวรับระยะสั้นอยู่เพราะฉะนั้นถ้าราคาเนี่ยมันอาจจะลงมาที่โซนนี้ และดีดกลับไปเข้าไป sideway ในกรอบเดิมเหมือนเดิมก็ได้อันนี้คือเป็นเคสที่มันจะ sideway นะครับแต่ถ้าเกิดว่า มันเป็นเคสที่พรวดลงมาเลยอันนี้ก็ง่ายนะก็คือหลุดตรงนี้ แนวนี้จะเป็นแนวที่ค่อนข้างมีระยะอยู่นะครับ ศูนย์จุดศูนย์ห้าแปดร้อย เนี่ยถ้าหลุดตรงนี้เมื่อไหร่เนี่ยฝั่งขาลงมีโอกาสที่จะลงต่อแล้วมีโอกาสที่จะลงมา test โซนนี้ได้นะครับ แต่อยู่ที่ว่าการย่อชุดเนี้ย ที่ลงมานะครับ การย่อชุดนี้ที่ลงมาเนี่ยจะลงมาให้ถึงโซนนี้เลยหรือเปล่าครับซึ่งส่วนตัวนะก็มองว่า ถ้า pattern นะก็เลยมองว่าชุดเนี้ย นะครับก็อาจจะลงมา อาจจะลงมาตรงโซนนี้แล้วอาจจะเด้งตรงนี้แล้วอาจจะลงมาตรงนี้อาจจะตรงนี้เป็นแนวที่อาจจะหาจังหวะในการเล่นหน้า buy หรือว่าเล่นรอบเด้งได้ส่วนตัวมองที่โซนนี้นะครับเพราะฉะนั้นแผนไอเดียในการเทรดก็คือ ถ้า รอดูก่อนนะถ้าไม่หลุดกรอบเนี้ยอยู่ในโซนเนี้ยก็ต้องหาจังหวะเทรดตรงเนี้ยเล่นในโซน sideway แต่ถ้าเกิดว่ามันหลุดเนี่ยเราจะมาหาจังหวะเทรดกันที่โซนด้านล่างนะเพราะฉะนั้น ฝั่ง buy ครับแนวรับระยะสั้นนะซึ่ง บางครั้งอาจจะต้องระวังการเทพวดนะครับเทพวดลงมา ศูนย์จุดศูนย์ห้าแปดหนึ่งสอง เป็นโซนที่ น่าสนใจนะแต่ว่าส่วนตัวมอง pattern ก็คือตรงโซนนี้ นะครับที่มีโอกาสที่จะดีดแรงๆหรือว่ากลับตัวได้ ศูนย์จุดห้า หกแปดเจ็ด แล้วก็อีกแนวหนึ่งนะครับก็คือ ศูนย์จุดศูนย์ห้าหกศูนย์ โดยประมาณนะครับซึ่งสองโซนนี้ค่อนข้างน่าสนใจแล้วก็วาง cut ที่ ศูนย์จุดศูนย์ห้า ศูนย์แปด นะครับ มอง pattern ประมาณนี้เพราะฉะนั้น ตรงเนี้ย ถ้าถ้าจะเล่นนะครับถ้าราคามันยังยกเหนือกรอบตรงนี้ได้เนี่ยก็คืออาจจะมาแตะๆแล้วมีแท่งกลับตัวนะ ของหนึ่งชั่วโมงถึงว่าราคามีการไหลลงมาต่อนะตรงนี้จริงๆอ่ะแนวเนี้ยก็อาจจะลุ้นที่จะเด้งไปหาโซนนี้ได้อยู่เพราะฉะนั้นใครที่รับความเสี่ยงได้นะอาจจะหาจังหวะเข้าซื้อตรงนี้ก็ได้แล้ววางคัดที่โลนี้นะครับแต่ถ้าเกิดว่าใครจะรออีกหน่อยหนึ่งรอให้มันย่อลงมาตรงนี้สักทีหนึ่งแล้วก็รอแท่งเทียนกลับตัวก็เล่นรอบเด้งตรงนี้แต่ถ้าไม่มีต้องระวังการพรวดลงมาตรงนี้ นะครับของหนึ่งชั่วโมงนะแท่งเทียนกลับตัวของหนึ่งชั่วโมงนะแผน buy ประมาณนี้ ส่วนฝั่ง sell นะถ้าราคามันยืนตรงนี้แล้วเกิดว่า เขาเขามีการดีด rebound ขึ้นมาก่อนโซนแนวต้านสองโซนนี้น่าสนใจนะครับ น่าสนใจมีราคามีโอกาสที่จะย่อลงสักเที่ยวหนึ่ง แต่ว่าจะย่อเพื่อ ไปต่อหรือว่าย่อเพื่อลงต่อมาหาโซนด้านล่างตรงนี้ อันนี้เดี๋ยวค่อยดูกันอีกทีหนึ่งซึ่งส่วนตัวมองว่าถ้ามันยังไม่ได้เบรกแนวตรงนี้นะครับมันมีโอกาสที่จะเป็นการชนเพื่อลงต่อมาโซนด้านล่างตรงนี้ เพราะฉะนั้น แนวต้านตรงนี้จะค่อนข้างมีนัยยะนะเส้นปะเส้นบนตรงนี้นะครับเพราะฉะนั้นถ้าถ้าจะลงต่อไม่ควรไปถึงนะควรจะมาแค่แถวโซนเนี่ยควรจะย่อตัวลงไปหาทิศทางเดิมได้แล้วเพราะฉะนั้นแนวต้านระยะสั้นนะถ้า Dogecoin จะย่อลงต่อเนี่ย ศูนย์จุดศูนย์ ห้าเก้าเจ็ดสาม เนี่ยเป็นแนวที่ชนแล้วควรจะย่อลงต่อ นะอาจจะชนมาแล้วก็ลงต่อมาตรงนี้แบบนี้นะครับเพราะฉะนั้น เป็นโซนที่น่าสนใจแต่ถ้าเกิดว่าราคามาถึงเส้นโซนเส้นบนนะเส้นแดงบนเนี่ยอันนี้ฝั่ง buy อาจจะต้อง อาจจะดูดีขึ้นมานิดนึงแล้วฝั่ง sell อาจจะต้องระวังนะถ้ามีการเบรกตรงนี้ได้ก็คือ ศูนย์จุดศูนย์หก ศูนย์จุดศูนย์หกศูนย์สี่สี่ เพราะถ้าเบรกแนวนี้ได้ฝั่ง buy อาจจะได้เปรียบนะอาจจะกลับมาได้ลุ้น pattern ก็จะเป็นประมาณนี้อาจจะชนตรงนี้แล้วย่ออาจจะไปต่อได้เพราะฉะนั้น ถ้ามาถึงแถวโซนนี้ได้นะฝั่ง buy ก็ถ้าเกิดว่าใครเข้าอาจจะเล่นสั้นๆเพื่อเล่นรอบย่อแต่ถ้าจะอยู่แค่แนวต้านแรกตรงนี้อาจจะลุ้นได้ถึง low เดิมหรือว่าเส้นล่างตรงนี้ได้เลยนะครับประมาณนี้เพราะถ้าเบรกผ่านตรงนี้แล้วอาจจะย่อไปหาเส้นแดงบนเป็นแนวต้านที่ผมทำเผื่อไว้ด้านบนได้นะครับเพราะฉะนั้นฝั่ง sell แล้วถ้าจะเล่นก็คืออาจจะวาง cut แค่ตรงนี้ ศูนย์จุดศูนย์หกหนึ่งศูนย์ห้า นะครับแผนประมาณนี้น่าจะพอ พอเห็นภาพอันนี้ก็รอแค่ว่า กราฟจะไปทางไหนแล้วเราก็ค่อย action ตามแผนที่เราได้พูดคุยกันไว้นะครับ ก็หวังว่าคลิปนี้จะเป็น ไอเดียในการเทรดของพี่ๆเพื่อนๆทุกท่านได้ไม่มากก็น้อยนะครับจะเป็นประโยชน์ ก็สุดท้ายก็ อย่าลืมนะครับใครที่สนใจอย่าลืมกดติดตามนะครับกด subscribe กดไลค์กดแชร์เป็นกำลังใจกันด้วยนะครับใครที่สนใจอยากจะเข้ามาเรียนคลาสพื้นฐานก็ลองติดต่อเข้ามาได้นะครับหลอกผมจะปิดรับสมัครน่าจะประมาณ สิ้นเดือนนี้นะครับสำหรับคลาสฟรีแล้วก็อาจจะไปดูทีนึงว่าจะเปิดอีกทีเมื่อไหร่นะครับสำหรับคลาสฟรีหรือว่าอาจจะไม่มีแล้วอาจจะปรับเป็นเรื่องของคลาสที่เป็นเรื่องของคลาสเรียนปกติสำหรับคนที่สนใจจริงๆนะครับก็ ลองติดต่อเข้ามาได้นะครับ สุดท้ายก็ขอให้พี่ๆเพื่อนๆทุกท่านโชคดีมีกำไรในการเทรดในวันนี้นะครับแล้วก็พักผ่อนในวันเสาร์อาทิตย์นะครับแต่ว่าตลาดคริปโตไม่ได้ปิดนะครับ ก็ขอให้ โชคดีในการเทรดทุกท่านครับสำหรับคลิปนี้ขอบคุณมากครับ